ถ้าเราจะทำให้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี เวลาที่เสียบแจ็ค สามจุดห้า เข้าไป ไมโครโฟนนะครับ ที่เป็นแจ็คตัวเล็กๆนะครับ หรือว่าหูฟังเนี่ย เวลาเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ย ถ้าอยากจะให้มันมี pop-up ขึ้นมาถามเราว่า เราเสียบอะไรลงไปนะครับ เสียบไมค์หรือว่าเสียบหูฟังเข้าไปเนี่ย มันไปตั้งค่าตรงไหน เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะพาไปดูเลยนะครับว่ามันตั้งค่ายังไง
Playing something right. I know.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOODENstudio นะครับ แล้วก็ผมก็เด่นคนเดิมนะครับผม ถ้าใครที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้รู้จักกันนะครับ ผมเด่นนะครับ ผมก็เป็นฟรีแลนซ์นะครับ อยู่ที่เชียงใหม่นะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำพวกงานวิดีโอนะครับ ทำสอนการตัดต่อวิดีโอในมือถือ ซึ่งผมมีเพจนะครับ ชื่อว่าดูดีวิดีโอนะฮะ สอนทำวิดีโอให้ดูดี อันนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านการใช้มือถือนะครับ ในการตัดต่อวิดีโอ ส่วนช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องที่ผมเนี่ยเอาไว้สำหรับการรีวิวสินค้านะครับ การทำ vlog นะครับ เอ่อ เวลาที่ผมได้พวกอุปกรณ์นะครับ เกี่ยวกับไฟฟ้านะ เครื่องใช้ไฟฟ้านู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ผมก็จะเอามารีวิวนะครับ แบบตรงไปตรงมานะฮะ รวมถึงการใช้งานคอมพิวเตอร์ การใช้งานมือถือนะครับ ถ้าอะไรที่มันเป็น trick เล็กๆน้อยๆเนี่ย ที่ผมพอจะแบ่งปันได้เนี่ย ผมก็จะเอามาแบ่งปันในช่องนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ในเนื้อหาคลิปนี้เนี่ยก็มาจากเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามานั่นแหละนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้มัน pop-up ขึ้นมานะครับ เวลาที่เราเสียบแจ็ค สามจุดห้า เข้าไปนะครับ ก่อนอื่นที่ผมจะไปถึงเนื้อหาเนี่ย ผมขอสลับจากไมโครโฟนมาโอโนของผมนะครับ เป็น Rode ตัวเล็กๆนะฮะ ตัวนี้ก่อนนะ อ่ะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นไมค์ Rode ของเราเรียบร้อยนะครับ ให้ดูหน้าจอคอมพิวเตอร์ของผมไปเลยนะครับ อ๋อ ผมบอกนิดนึงนะว่าเอ่อ Windows ของผมเนี่ยเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่า Windows สิบ หรือว่า Windows อื่นๆเนี่ย มันก็จะมีไอเดียคล้ายๆกันนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไป adapt ใช้ไปค้นหาวิธีการเปิด Pop up เนี่ยได้เหมือนกันนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ Windows สิบเอ็ด ของเรานะครับ ถ้าเป็น Windows สิบ เนี่ยไอตัว Touch Bar ข้างล่างเนี่ยมันจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับให้เรามาที่ด้านมุมขวาล่างนะครับ ตรงที่เอ่อเป็น Wi-Fi นะครับ เป็นรูปลำโพง เป็นรูปแบตเตอรี่นะครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ คลิกขวาขึ้นมานะครับ มันก็จะมีทั้งเอ่อ Open Volume Mixer นะครับ Open Volume Mixer เนี่ย ถ้าเป็น Windows สิบ นะครับ เวอร์ชันเดิมเนี่ย มันจะเป็นแท่งเป็นกราฟๆนะครับ เป็นแท่งๆ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ แต่ว่าในนี้เนี่ย มันยังไม่เสถียรนะครับ พอผมกดไปเนี่ย มันจะเข้าไปที่ Setting นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ Sound Setting อันนี้แหละสำคัญนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย เอ่อ ลองสังเกตว่า Windows ของตัวเองเนี่ยมี Sound Setting ไหมนะครับ ให้กดลงไปตรงนั้นนะครับ พอเรากดมาปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาในหน้าของ Setup นะครับ ในหน้า Windows สิบเอ็ด เนี่ยมันจะแบ่งไว้ชัดเจนนะครับ ระหว่าง Output นะครับอยู่ข้างบนนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยจะเป็น Input นะครับ Input ก็จะเป็นพวกไมโครโฟนว่าตอนนี้เราใช้ไมโครโฟนตัวไหนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าตรงนี้นะฮะปึ๊บตอนนี้ผมเลือกไมค์หลักเนี่ยเป็นไมค์ Maono นะครับ เป็นไมค์จากแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ตรงนี้ Internal ก็คือเป็นไมค์ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับ วิธีการนะครับที่จะทำให้เวลาที่เราเสียบแจ็ค สามจุดห้า อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเสียบดูนะอ่ะเดี๋ยวผมขอเอาแจ็ค สามจุดห้า ผมออกก่อน ขอเข้าไปเช็คแป๊บนึงนะ อ่ะเสียงมานะฮะโอเค ก็คือเวลาที่เราเสียบแจ็ค สามจุดห้า เข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สอง ขีดหรือ สาม ขีดเนี่ยของผมนะครับปุ๊บเสียบไปปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาถามนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยคุณเสียบอะไรเข้ามานะครับ จะเป็นไมโครโฟนหรือว่าจะเป็นอย่างอื่นไหมนะครับ เป็น Line in ไหม ตอนนี้ผมเป็น Mic in เนาะผมกดโอเคก่อนนะครับอ่ะก่อนกดโอเคเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูตรงนี้นิดนึงนะครับคำว่า Realtek Audio Console ตรงนี้แหละที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งค่า Realtek Audio Console นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดย้ำบ่อยๆนะ ให้เพื่อนๆจำไว้เลยว่า Realtek Audio Console นะครับ ที่เราจะไปปรับนะครับอ่ะกดโอเคก่อน วิธีการนะครับให้เราไปที่ Sound Setting นะ ส่วนตรงนี้เนี่ยมันไม่มีนะฮะ มันไม่มี Sound Setting อยู่ตรงนี้นะ ให้เรากดไปที่ System ก่อนนะครับ คือทั้ง Windows สิบเอ็ด แล้วก็ Windows สิบ เนี่ย มันจะต้องเข้ามาหน้า Setting นะครับ ไอตัวเนี้ยมันเป็น Windows สิบเอ็ด มันก็เลยเรียงกันแบบนี้นะครับ ส่วน Windows สิบ เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นไอคอนไอคอนเรียงกันนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Notification นะครับ อ่า อันนี้สำคัญเลยนะครับ Notification หรือว่าการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับ ตรงการแจ้งเตือนนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยมองหา Realtek Audio นะครับ Console ตรงนี้เห็นไหม Realtek Audio Console เนี่ยอยู่ข้างบนเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้เปิดเนี่ยให้ทำการเปิดก่อนนะครับ มันถึงจะมีอะไรเด้งขึ้นมาเหมือนของผมเมื่อกี้นะครับ Realtek Audio Console นะครับ หรือบางคนเปิดแล้วแต่มันไม่ทำงานนะครับ ผมแนะนำว่าให้เข้ามาตรงนี้แล้วก็ลองปิดแล้วก็เปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เข้าไปที่ System นะครับ Sound System แล้วก็ไปที่ Notification นะครับ แล้วก็มองหา Realtek Audio Console นะครับ อ่ะเอาล่ะ ตอนนี้กลับมาที่ไมค์ Maono ของผมนะครับ ตัวนี้ตัวเดิมนะผมสลับไมค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ไปดูที่ Sound Setting แล้วก็ไปที่ Notification ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ต้องไปที่ Sound Setting ก็ได้นะ ไปที่ System ก็ได้นะครับ ไปที่ตัวฟันเฟืองเนาะ แล้วก็ให้เพื่อนๆมองหา Notification แล้วก็ไปเปิด Realtek Audio Console นะครับ ตรงนั้นจะทำให้ทุกๆ ครั้งที่เพื่อนๆเสียบไมโครโฟนนะครับ หรือว่าเสียบแจ็ค สามจุดห้า เนี่ย มันจะมีป๊อปอัพขึ้นมาถามว่า สิ่งที่คุณเสียบไปเนี่ยเป็นอะไรนะครับ ไมโครโฟน เป็นหูฟัง Windows สิบ Windows สิบเอ็ด นะครับ จะคล้ายๆกันเลย และสุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์ ใช้มือถือนะครับ หรือสนใจเรื่องของอุปกรณ์ ไอ ที ยกตัวอย่างเช่น นาฬิกาสมาร์ทวอทช์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าสนใจของเหล่านี้นะครับ ผมมีมาเรื่อยๆนะ ทั้งสปอนเซอร์ส่งมา ทั้งผมซื้อเองนะครับ แล้วก็ผมรีวิวแบบตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับ เวลาที่เพื่อนๆจะตัดสินใจซื้อจะได้มั่นใจว่าซื้อได้ถูกต้องนะครับผม โอเคผมไปละ สวัสดีครับ